ล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมกั๋นต่อนะครับ มาเถิงบทตี้ 3 ต๋อนตี้ 5 แล้วนะครับ วันนี้ครับ <laughs> ก็ส่วนใหญ่แล้วอันบทตี้ 3 นี่จะเป๋นกำเล่าขี้เก่าขี้หลังนะครับ ว่าไป ต๋อนนั้นพญาพรหมมันไปทวงหนี้ทวงหยัง นางจมมันก็จะหนีไปนะครับ โอเคนะครับ มาก่อย ครับ ก่อนตี้เฮาจะดำเนินค่าวต่อนะครับ มาดูลักษณะของก๋านเขียนค่าวของเปิ้นนี่ก่อนนะครับ ค่าวโบราณนะ อันเปิ้นมีหลักก๋านเขียนของเปิ้นนะครับ หันก่อ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ มันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้ 1 เนี่ย หันก่อ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 3 นะครับ หันก่อ มันจะมีสามกำเป๋นส่วนใหญ่แล้ว หันก่อ ก็กึ่งๆ หันก่อ ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ไหม เนี่ย อนุโลมหื้อเป๋นสี่กำได้ไหม โอเคนะครับ มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดในภาคกลางแล้วครับ หันก่อ เปิ้นบอกว่า อันบาทนึ่งมันมีแปดกำ <laughs> ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ อันนั้นคือหลักก๋านครับ วันนี้เฮามาดูอันลักษณะ เปิ้นฮ้องว่าฉันทลักษณ์เลยนะครับ ปกติค่าวโบราณนะ ตั้งแต่ค่าวหงส์หินมานั่นนะ พญาพรหมมันก็ได้ชำระค่าวหงส์หินมานะครับ หันก่อ มันจะเขียนเป๋นบทเป๋นบทนะ นึ่งบทมันจะมีสามบาทนะครับเนี่ย บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ อันนี้มันสลับกั๋นหน่อย <laughs> บาท 1 บาท 2 เพราะว่ามันยุบลงบาทไปบาทนึ่ง มันเลยหายไปบาทนึ่งแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ท่านจะดูตี้ไหนว่ามันเป๋นบาท 1 บาท 2 บาท 3 นะครับ หันก่อ ครับ เฮามาดูกำต๊ายวรรคเนี่ย เนี่ย กำต๊ายวรรคเนี่ย อันนี้ลงด้วยอั้น อั้นนะ เสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ อันนี้โทพิเศษโทเมืองก็ อันนี้บาทนี้ก็ต้องเป๋นบาทตี้ 2 บาทก้อม ค่าวก้อม หันก่อ อันบาทนี้ลอ บาทนี้ลงด้วยกึ๊ด เสียงตรี ตรีสั้น หันก่อ เอาสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ก็เป๋นบาทตี้ 3 โอเค แล้ว <laughs> อันนี้ลอ อันนี้ลอ บาทนี้ลอ บาทนี้ลงวัง วังนะครับ วัง เสียงสามัญ หันก่อ อันลงด้วยเสียงสามัญนี่ก็ต้องเป๋นบาทตี้ 1 <laughs> โอเค หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้ ย่อ หันก่อ ย่อเสียงโทพิเศษโทเมือง อันนี้ก็เป๋นบาทอัน บาทก้อม ค่าวก้อม บาทตี้ 2 โอเคหน่อย <laughs> เนี่ยได้เลยไหม ดูต๊ายบาทนี่ก็ได้นะครับ หันก่อ บาท 1 บาท 2 บาท 3 บาทนึ่งลงด้วยเสียงสามัญ หันก่อ บาทสองลงด้วยเสียงอันโทพิเศษ บาทสามลงด้วยเสียงตรี <laughs> แค่นี้แหละ หันก่อครับ ค่าวปกติแล้วมันมีสามบาทนะครับ 1 บาทมันจะมีสี่วรรคนะครับ วรรคนึ่ง วรรคสอง วรรคสาม วรรคสี่นะ แต่ละบาทหันก่อ มันมีสี่วรรคนะครับ กำตี้ลงใต้วรรคนั้นเปิ้นก๋ำหนดเสียงไว้หื้อนะครับ <laughs> บ่ได้เขียนกั๋นไปเรื่อยนะครับ ค่าวอะ นะครับ เปิ้นก๋ำหนดเสียงมาหื้อตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ค่าวหงส์หินนั้นมันมี 300-400 ปี๋มาแล้วนะครับ หันก่อ วันนี้เฮาจะขึ้นบาทสองก่อนนะครับ บาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สองเนี่ย บาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย หันก่อ เปิ้นบอกว่าลงเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ คิด คิดเป๋นเสียงอันตรีสั้นตรีต๋ายครับ หันก่อ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับ หันก่อ สม สม โทษที เสียงเป๋นจัตวา วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ จม จม อันวรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง อั้น เนี่ย หันก่อ ได้เลยไหม หนึ่งบาท อันนี้มันเป๋นสัญลักษณ์กั๋นของไตยวนนะครับ ท่านฟังผม ฟังเสียงผมนี่นะครับ <laughs> อธิบายมาเนี่ยก็เป๋นเสียงไตยวนนะครับ เปิ้นอย่างอี้นะ บ่ใจ้ว่าเสียงไตลื้อมาปนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเสียงไตลื้อ เอามันจบไปก่อน เอาต่อไปนะครับ บาทตี้สามนะครับ บาทตี้สาม วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สาม ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ยาว เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง สั้น โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ฟัน ฟัน โอเคนะครับ วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ กึ๊ด <laughs> หันก่อ กึ๊ด เสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ หันก่อ อันต่อไปบาทตี้นึ่งนะครับ อันนี้บาทตี้นึ่ง วรรคตี้นึ่งของบาทตี้นึ่งมันก็เหมือนวรรคตี้นึ่งบาทตี้สามนะ เปิ้นหื้อได้สองเสียงนะครับ จะเอาเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ถง เป๋นเสียงจัตวาครับ <laughs> เลือกเอาเสียง อันวรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงตรีครับ อันเสียงตรี วุด วุด สะวุด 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 อันวรรคตี้สามลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เจ้า <laughs> เอาละ หันก่อ วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ วัง วัง หันก่อ ก่อนจะลงเสียงวังเนี่ย สามัญเนี่ย กำหน้าของวังนี่มันจะมีเสียงสามัญและเสียงจัตวาเต้านั้นนะครับ ของพญาพรหมนะครับ <laughs> ท่านเป๋นลูกศิษย์พญาพรหมก็ศึกษาไว้นะครับ หันก่อ สองกำสุดท้าย วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นของพญาพรหมเปิ้นจะมีสองเสียงเต้าอั้นนะครับ ก็คือสามัญสามัญและจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ <laughs> เอาต่อไป วรรคตี้ 2 บาทก้อมค่าวก้อมนะครับ ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ยาวก็ได้ ไว้ ไว้เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงอันจัตวาครับ สัง สัง เสียงจัตวาครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงอันสามัญครับ ดัง ดังนะ ดัง ดังเป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง ย่อ ได้เนี่ย นี่คือฉันทลักษณ์นะครับ สีชมพูเนี่ยหมายไว้เนี่ย แต่มันเป๋นฉันทลักษณ์แบบอันไตยวนเจียงใหม่นะ เป๋นเสียงของไตยวนนะครับ ไตยวนนะครับ บอกว่าไตยวนเจียงแสนเจียงใหม่ ไตยวนสีคิ้ว ไตยวนอันสระบุรี ไตยวนราชบุรี อันเหมือนกั๋นหมดอะ ไตยวนนะครับ หันก่อ ท่านจะไปเอาเสียงไตลื้อมาปนบ่ได้นะครับ <laughs> มันคนละเรื่องนะครับ มา หันก่อ เฮามาดูเนี่ย ไล่ดูเลย หันก่อ เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย เขาชอบเอามาใส่แต๊เนี่ย กำเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้ภาษาไทยเปิ้นหมดนะครับ เสียงเอกนะครับ อันไตยวนเปิ้นออกเสียงจัตวานะครับเนี่ย หมดเสี้ยงหมดซอย <laughs> อันไตลื้อเปิ้นออกไปปุ้นอะ เสียงตรีว่า หมดเสี้ยงหมดซอย หมดเสี้ยงหมดซอย แล้วอย่าเอาหมดเนี่ยมาใส่คิดเนี่ย เอ้า ไปได้อย่างใดล่ะครับ หันก่อ <laughs> ท่านจะเอาหมดแล้วไปใส่คิด หันก่อ อันหมดเนี่ยมันเป๋นเสียงของไตลื้อหรอกครับ หันก่อ ถ้าจะมาใส่คิด คิดนี่มันเป๋นเสียงของอันไตยวนนะครับ หันก่อ เสียงตรี หันก่อ แต่อันนั้นเนี่ย คิดเนี่ย อันนั้นไตลื้อเปิ้นออกเสียงโทนะครับ เป๋นคีดนะครับ คีดนะครับ จ้วยนี่ก็เป๋นจ่วยนะครับ หันก่อ จ่วยคีดนะครับ จ่วยคีด <laughs> นี่มันหมดเนี่ย อันนี้มันหมดแล้ว มันมาใส่บ่ได้อะไรมา มันแต้มบ่ได้ละ มันมาใส่คีดบ่ได้ละ คีด <laughs> จ่วยคีด จ่วยคีด <laughs> บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว หันก่อ มันแบบ โอ้ ท่านอย่าไปมั่วนะครับ อันนั้นแต่อี้ได้ก่อ อย่างนี้ได้ก่อเนี่ย หมด คิด เนี่ย อันนี้ได้ครับ เสียงตรีอะ เสียงตรีเต้ากั๋นนะครับ หันก่อ ไปไล่เสียงหื้อถูกอะ ถ้าท่านจะสร้างฉันทลักษณ์ของไตลื้อนะครับ ท่านจะทักไตลื้อครับ ท่านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ อย่างนี้หันก่อ อันนี้เสียงโท <laughs> อันนี้เสียงเอกนะ จ่วยคีดนะครับ จ่วยคีด อันนี้ลอ อันนี้เสียงตรีครับ นี่เสียงตรี ถ้าเป๋นไตลื้อนะครับ เป๋นสมนะครับ <laughs> หื้อสม หื้อสม <laughs> อันจมก็เป๋นจมนะครับ เสียงตรีนะครับ หันก่อ อันนี้อันนั้นเป๋นเสียง ถ้าเป๋นไตลื้อต้องเป๋นเสียงเอกนะครับ เป๋นอันนะครับ หันก่อ ว่า ว่าก็เป๋นวานะครับ ว่าอั้นนะครับ ว่าอั้น หันก่อ อันไตยวนเปิ้นว่าอั้น <laughs> อย่างเงี้ย หันก่อ ถ้าท่านอันจะสร้างของอันฉันทลักษณ์ของไตลื้อ ท่านก็ไปสร้างเอาคนเดียวนะครับ อันนี้มันเป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนนะครับ ท่านจะไปเอาเสียงของอันไตลื้อมาโป้นนะครับ เอาละ เอาละ ต่อไปนะครับ ท่านฮู้แล้วนะครับ ว่าอันนี้ฉันทลักษณ์เนี่ย ตี้อันหมายๆ ไว้เนี่ย มันเป๋นฉันทลักษณ์ค่าวนะครับ ค่าวหงส์หิน ค่าวพญาพรหมนะครับ แต่มันก็เปิ้นก็เป๋นฉันทลักษณ์ของค่าวหงส์หินนั่นละ แต่มันเป๋นสำเนียงของไตยวนนะครับ ไตยวนนะครับ โอเคนะครับ เอาละ ท่านฮู้ฉันทลักษณ์ละ อัน แล้วท่านฮู้ก่อว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าวนั้นมันเพราะเหตุใดสันใดครับ หันก่อ มันเป๋นอี้นะครับ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาท หันก่อ อันเนี้ย อั้น กึ๊ด วัง ยอ เนี่ย กำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทนะ เอาไปก๊อง โอ้ ต๊ายวรรคตี้สองของบาทต่อไปนั่นก็หันก่อ ก๊องก็คือสัมผัสสระนะ หันก่อ หันก่อ อั้น เนี่ย เปิ้นก็มาก๊องกับสั้น หันก่อ เนี่ย สัมผัสกั๋น สระอั้น สระอั้นเนี่ย กึ๊ด หันก่อ เปิ้นก็มาก๊องกับวึด วึด วึด ปึ๊ด ปึ๊ด <laughs> สระอึด สระอึด หันก่อ อันวัง เปิ้นก็มาก๊องกับสัง หันก่อ เนี่ย สระอัง สระอัง <laughs> โอเคนะครับ มันก็จะก๊องกั๋นอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ยาวไปเรื่อยๆ นะครับ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวก็หื้อมันยาวไปแล้วก็หันก่อ อันเมินๆ ไปมัน อันเจื้อกค่าวนี่มันยาวไป เปิ้นเลยฮ้อง เปิ้นตัดออกเหียเจื้อก เปิ้นเหลือฮ้องค่าว <laughs> เลยฮ้องค่าวนะครับ เปิ้นเลยฮ้องค่าวนะครับ เอาละ อันต้านฮู้แล้วนะครับ ระหว่างบาทนะ เปิ้นเอาสระไปก๊องกั๋นครับ ระหว่างวรรคแล้วเปิ้นเยียะใดกั๋นครับ โอเคแล้วครับ <laughs> ครับ เฮามาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ อันเอาวรรคตี้นึ่งนะครับ วรรคตี้นึ่ง วรรคสองเนี่ยเป๋นกู้ตี้นึ่งนะครับ วรรคตี้สอง วรรคตี้สามเป๋นกู้ตี้สองนะครับ วรรคตี้สาม วรรคตี้สี่เป๋นกู้ตี้สามนะครับ โอเคนะครับ ว่าอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ อันวรรคตี้นึ่งกับวรรคตี้สองนะครับ กู้ตี้นึ่งเนี่ย เฮามาอู้เถิงค่าวหงส์หินก่อนนะครับ หันก่อ เพราะว่าค่าวหงส์หินเนี่ยเป๋นอาจ๋ารย์ของต้านพญาพรหมนะครับ <laughs> เพราะว่าต้านพญาพรหมนี่เปิ้นได้ชำระมาตั้งแต่อัน <laughs> อยู่อันลำปาง อันป้ออันอยู่กับเจ้าเมืองลำปางแล้วนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันค่าวหงส์หินเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ วรรคนึ่งวรรคสองเนี่ย เปิ้นจะเน้นในก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ มันบ่เหมือนระหว่างบาทนะครับ อันระหว่างบาทนี่เปิ้นเอาสระไปก๊องกั๋น หันก่อ อันแต่ค่าวหงส์หินนี่เปิ้นจะเอาเนื้อเรื่องไปก๊องกั๋นนะครับ หันก่อ เอาเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมุติมันสัมผัสสระกั๋นได้แล้วก็ดีนะครับ อันนี้ อันนั้นคือแบบค่าวหงส์หินนะครับ แต่ของต้านพญาพรหมนะเปิ้นจะเน้นหื้อน้อยนะครับ เปิ้นจะเน้นหื้อมันสัมผัสได้สัมผัสสระกั๋นนักขึ้นแหมน้อยนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ ก็อย่างน้อยๆ ก็หื้อมันได้สัก 50 เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย กึ่งๆ อย่างก็ยังดีนะครับ หันก่อ บ้าน ถ้ามันบ่ได้ก็หื้อมันเป๋นไปแบบอันค่าวหงส์หินไป โอเคนะครับ เฮามาดูนะครับ ข้าจ้วยคิด หวังจักหื้อสม <laughs> หวังจักนะ คิดหวังจัก หันก่อ บ่มีสระอิด สระอิดอยู่ตรงนี้เลย หันก่อ เนี่ย เป๋น หันก่อ อันนี้คือก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง <laughs> แบบค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เฮากึ๊ดหื้อยาวป้อยสาว อันนี้สัมผัสสระ หันก่อ ป้อยสาว ป้อยสาวหื้อสั้น โอเคนะ สัมผัสสระนะครับ หันก่อ สระอาว สระอาว อันนี้เนาะ เงินยังถงใค่ก๋ำ <laughs> ใค่ก๋ำสะวุด หันก่อ ใค่ก๋ำนะ ถงก๋ำ หันก่อ มันมีสระอง สระองเลยนะครับ อันนี้ก็คือแบบค่าวหงส์หินละ สัมผัสอันแบบอันเนื้อเรื่องนะครับ หันก่อ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ อันต่อไปแล้ว เต๋มว่าเอาไว้ บ่เป๋น <laughs> กูลสัง <laughs> บ่มีสระไอ สระไอนี่ตรงนี้หันก่อ อันนี้เปิ้นฮ้องว่า สัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่นะครับ เนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ หันก่อ <laughs> บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเอาสระ หันก่อ โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้สัมผัสแบบค่าวหงส์หินไปอยู่สามตี้นะครับ สัมผัสสระอยู่ตี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ อันวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของแต่ละบาทนะครับ เอา วันนี้มันขึ้นบาท 2 ก่อนนะครับ เอาบาท 2 ก่อนนะครับ ปกติแล้วอันวรรค 1 วรรค 2 เนี่ย อันจะต้องทำหน้าตี้เป๋นเจ็ดตั๋วเตียวนะครับ เจ็ดตั๋วเตียว เตียวไว้ก่อน หันก่อ วรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียวนะครับ พอดีมันเป๋นสี่กำ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้ 3 นี่จะต้องเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย ด้วยอัน ถ้าเป๋นอันบาทก้อมค่าวก้อมเนี่ยนะ เน้นหื้อมันเหลียวมาแบบอันสระนะครับ หันก่อ จม เหลียวมาหาสม หันก่อ เน้นนะครับ เน้น ไม่ได้บังคับนะครับ อันนี้อันสำหรับค่าวก้อม บาทก้อมเนี่ยนะครับ หันก่อ เน้นหื้อมันเหลียวไปแบบสระนะครับ จม เหลียวมาหาสม หันก่อ มันก็เน้น บ่ใจ้บังคับ เพราะว่ามันอาจจะมีข้อยกเว้นอยู่ว่า ถ้าว่าสมมติว่าไอ้จมเนี่ยมันเป๋นเสียงอื้นๆ เนี่ย อันเป๋นจ๋ม เป๋นจม เป๋นจ้ม อะไรละ มันจะอยู่ต๊ายวรรคตี้ 3 นี่มันได้ละ <laughs> เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นก๋ำหนดแล้วเป๋นเสียงสามัญนะครับ หันก่อ จะต้องเอาจ๋ม จม จ้มนี่ไปไว้ตางหน้ามัน หันก่อ แล้วก็แต่งเป๋นหัวเฮือโยง หันก่อนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ท่านตี้ผ่านมาก็ท่านหันละ วิธีหัวโยงนะครับ ครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของอันบาทตี้ 3 นะครับ บาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 อันนี้ไหม อันนี้มันบ่เหมือนกับอันบาทก้อมค่าวก้อมนะครับ อันเปิ้นเน้นสามตั๋วเหลียว เปิ้นเน้นเอาต๊ายวรรคมาเหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้ 2 อันสำหรับบาท วรรค 2 วรรค 3 ของบาท บาท 1 กับบาท 3 เนี่ย อันสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ เปิ้นจะเน้นอันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย จะเน้นไปเหลียวแบบอันสระก็ได้ หรือแบบเนื้อเรื่องก็ได้ หันก่อ เนี่ย เปิ้นได้สองอย่างนะครับ หันก่อ อันนี้ฟัน หันก่อ เหลียวมาหาสั้น อันนี้สระได้นะครับ สั้น หันก่อ หันก่อ อันนี้เหลียวแบบสระนะครับ หันก่อ หรือถ้าบ่ได้แบบสระก็ได้นะครับ อันนี้เนาะ อันนี้เนี่ย บึด อันนี้บาทตี้ 1 ไอ้บาทตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 โจ้ ลงโจ้ หันก่อ วุด <laughs> โอเคนะ ก็เหลียวอัน มันเหลียวได้แบบอันเนื้อเรื่องอย่างเดียวอะ เพราะว่ามันจะเหลียวแบบสระบ่ได้ มัน เพราะว่าเอาใค่กำสะวึด ใค่หันกำกึ๊ด <laughs> ลงวัง มันบ่ได้ มันอึดๆ มันจะนิ่มเลย เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่เปิ้นลง โอ้ ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองครับ นี่นะ โจ้ เหลียวมาหาวุด โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ บาท อันนี้อู้ไปแล้วเนาะ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทก้อมนะ หื้อเน้นเหลียวไปแบบสระนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 เฮามาอู้เถิงวรรคตี้ 3 อันวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 หันก่อ เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เมื่อสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นถือว่ามันอันสองตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้า หรือสี่ตั๋วหน้าเนี่ย ได้ด้วยสระหรือด้วยอักษรนะ วันนี้มันบ่สัมผัสอะหยังสักตี้ แม่ ก็บอกหื้อฮู้ได้ว่าเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคเลยนะครับ มันจะทำหื้ออันแต่ละบาทแต่ละบาทมันมีสี่วรรค สี่วรรค สี่วรรค เหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เหตุผลก็คือต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นแล้วก็คือเสียงสามัญ หันก่อ <laughs> ต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียงโทพิเศษโทเมือง ก็โจ้ <laughs> โอเคนะครับ ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ หันก่อ อันต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อม ค่าวก้อมเนี่ย อะไรมาเนี่ย บาทก้อมเนี่ย อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับตังวรรค 1 วรรค 2 ตังหน้าเปีย ก็อันเน้นอันหื้อมันสัมผัสสระก็ได้ หื้อมันอันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หันก่อ ถ้ามันบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง ไอ้สระ หันก่อ ก็เอาแบบเนื้อเรื่องไปเนี่ย งืดหัวใจ๋จมแต๊เนอว่าอั้น หันก่อ สัมผัสสระ ไอ้เนื้อเรื่องไป จ๋ากล่าวดังต๋ามกำเกียดย่อย สัมผัสอันแบบอันเนื้อเรื่องไป แบบเนี้ย โอเคนะครับ เอาละ ท่านฮู้เลยนะครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค อธิบายไปหมดแล้วนะครับ เหลือนี่สองตั๋ว เนี่ย กำวรรคตี้ 4 นะ อู้ไปแล้วตะกี้นะ ทวนแหมหน้อย ว่าวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย สองกำเนี่ย เปิ้นจะลงด้วยเสียงสามัญ สามัญและจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ มีสองแบบเต้าอี้แล้วนะ ของค่าวพญาพรหมนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ อันค่าวพญาพรหมนั่นเปิ้นก็ยังว่านะ เปิ้นเน้นอันสัมผัสสระอันอย่างถูกต้อง อันอย่างหมดเรียบร้อยแล้ว เปิ้นยังเน้นแบบสามสี่อย่างก่อนนะครับ แต่ตวยค่าวหงส์หินนะ เปิ้นจะเน้นหื้อมันมื่นลื่นไหลนั่นน่ะ ทำหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะครับ <coughs> โทษที หื้อมันจ๊อยกั๋นไปจดๆ เวลาอ่านก็อ่านไปเรื่อยๆๆ หันก่อ หื้อมันมื่นลื่นไหล มื่นปากมื่นคอนะ อันแรกตี้เปิ้นจะเน้นก็คือเอกส่งนะครับ เอกส่ง หันก่อ อันกำเอกส่งนะ เปิ้นหันเสียง ก็มันเป๋นอี้นะครับ เปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหนนั่นน่ะ เสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหนนั่นน่ะ เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่นะครับ บ่ว่ามันอยู่ตี้ไหนละ หันก่อ ก็พยายามใส่หื้อได้นักๆ นะครับ หันก่อ มันบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง แต่อันพยายามเน้นหื้อมันใส่ได้นักๆ หันก่อ แล้วมันจะมื่นลื่นไหลนะ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอก แล้วเสียงโทนะ สี่แบบ เดี๋ยวเอาไปไล่ก่อนนะครับ อันตี้สองนั่นก็อันเปิ้นเน้นอันกำเป๋นอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นน่ะ หันก่อ พยายามใส่หื้อนักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองเนี่ย อย่างเช่น กำกึ๊ด <laughs> กำกึ๊ด หันก่อ อันเนี้ย กำเกียด หันก่อ กำเกียด หันก่อ อย่างเงี้ย หันก่อ มันใส่นักๆ แล้วมันจะม่วนไปเองนะครับ หันก่อ อันตี้สามนั่นก็เน้นอันกำตี้มันเป๋นอันสระตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋นนะครับ หันก่อ พยายามใส่หื้อนักๆ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับ หันก่อ อย่างเนี้ย บั่นฟัน หันก่อ บั่นกับฟัน หันก่อ อันตัดบั่นนี่ก็ยังได้นะครับ ไอ้ตัดบั่นนี่มันเป๋นก๋าน <laughs> สัมผัสแบบเลื่อนๆ นะครับ มันไม้พัดเหมือนกั๋นนะ เพียงแต่มันตั๋วคนละตั๋วสะกดบ่ได้นะครับ โอเคนะครับ อันตี้สี่นั่นก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ หันก่อ ต้านพญาพรหมนี่เปิ้นมีบ่อยๆ นะครับ กำซ้ำม่วน หันก่อ มันเมินก็หยอดมา หยอดมาเรื่อยๆ นะครับ ของต้านพญาพรหมนะ อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ มาหั้น มานี่ มันซ้ำนะ มันม่วนนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เอามาไล่ก่อนนะครับ ข้าจ้วยคิด คิดนี่มันเสียงตรี หันก่อ ตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ หันก่อ อันจ้วยนี่มันเป๋นตั๋วบนนะครับ อันไม้เยาะนะครับ ไม้เยาะ ไม้เยาะ หันก่อ ไม้เยาะ จ้วยนะครับ จ้วย มันเป๋นเสียงโทนะ หันก่อ ไม้เยาะ คือไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ จ้วยคิดนะ จ้วยคิด จ้วยนี่ส่งคิดนะครับ หวังจักหื้อสม หวังจักหื้อสม งืดหัวใจ๋จม งืดหัวใจ๋จม ใจ๋กับจมนี่มันเป๋นไอ้ จอ จอ <laughs> จอ จอ อักษรกู้นะครับ เนี่ย เป๋น จอ จอ นะครับ แต๊เน่อ ว่าอั้น อั้น มันเสียงโทพิเศษหันก่อ <laughs> ว่านี่มันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ <laughs> ว่าส่งอั้น หันก่อเนี่ย เป๋นเอกส่งนะครับ ว่าเนี่ย ไม้เอกเสียงโทนะครับ ว่าอั้น หันก่อ ต่อไป เฮากึ๊ดหื้อยาว ป้อยสาวหื้อสั้น เนี่ย เฮากึ๊ดหื้อยาวเนี่ย อันนี้มันเป๋นอันคล้ายๆ กั๋น อันนั่นเนี่ย คืออันกำซ้ำนะครับ ซ้ำม่วน หื้อเนี่ย หื้อเนี่ย หื้อยาว แล้วก็หื้อสั้น เนี่ย เพียงแต่มันแยกไปอยู่คนละวรรคครับ หันก่อ หื้อยาว หื้อสั้น นะ โอเคนะครับ มันก็เลยอันก๋ายเป๋น เฮากึ๊ดหื้อยาว ป้อยสาวหื้อสั้น <laughs> เนี่ย กำว่าหื้อมันซ้ำนะครับ หันก่อ อันนี้วิธีก๋านเขียนของท่านพญาพรหม กำซ้ำม่วนครับ <laughs> อันนี้ถือไว้กำซ้ำม่วนนะครับ มาตัดบั้นฟัน กำกึ๊ด กึ๊ดมันเสียงตรีหันก่อ ไอ้กำนี่มันเสียงสามัญ มันบ่มีเอกส่ง เปิ้นก็เอา ก ก เนี่ย ส่งกั๋นไป เอา ก ก เอาอักษรกู้นะ กำกึ๊ดนะ มัน ก ก นะครับ ส่งกั๋นไปนะครับ ส่งทะลุถูไถส่งกั๋นไป <laughs> เงินยังถง ใค่กำสะวึด วึดนี่มันเสียงตรีหันก่อ วึดมันเสียงตรี ไอ้สะนี่มันเสียงเอกนะครับ หันก่อ สะวึด หันก่อ อันนี้สะวึด หันก่อ สะวึด เสียงเอกนะครับ จกขว้างโจ้ โจ้นี่มันอัน โจ้มันเสียงโทพิเศษ ไอ้ขว้างนี่เป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ เนี่ย หันก่อ ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ขว้างโจ้ ขว้างส่งโจ้ หันก่อ อันนี้เอกส่งนะครับ แล้วก็ลงวัง ลงวัง หันก่อ ของท่านพญาพรหมเปิ้นจะมีสามัญ สามัญ และจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ ไอ้สองเนี่ย หันก่อ ท่านเป๋นลูกศิษย์พญาพรหมก็พยายามเล็งๆ ผ่อนะครับ ก๋านเขียนค่าว ก็หื้อมันมีกลิ่นอายของอันค่าวพญาพรหมไปพ่อง ติดไปพ่องนะครับ <laughs> เอาละ หันก่อ เต๋มว่าเอาไว้ ไว้เป๋นเสียงตรี เอา เสียงสามัญ ว่าเนี่ย เอาว่ามาส่งไปไก๋ๆ ไปก็ได้ หันก่อ ว่าเอาไว้ หันก่อ ว่าเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ส่งไว้ หันก่อ หันก่อ ว่า บ่เป๋นกุนสัง จ๋ากล่าวดัง จ๋ากล่าว อันจ๋ากับกล่าวนี่มันสระอากู้นะครับ หันก่อ อันจ๋าสระอา หันก่อ อันกล่าวนี่มันสระอา แล้วมันมีวอแหวนสะกด <laughs> มันก็เลยเป๋นกล่าว ก็ถือว่าเป๋นสระกู้นะครับ สระอากู้นะครับ ต๋ามกำเกียดนะครับ กำเกียดนะ กำเกียดนะครับ เป๋น ก ก นะ ก ก อันนี้ ก ก นะครับ ย่อมันเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมือง ไอ้เกียดเนี่ยมันเป๋นเสียงโทนะครับ หันก่อ เป๋นเอกทรงนะครับ หันก่อ เอกทรง หันก่อ เป๋นเอกทรงแล้วก็ทรงย่อ เกียดย่อ หันก่อ แล้วก็ไอ้ ก ก ไอ้กำเกียดนี่มันเป๋น ก ก นะ หันก่อ โอเคนะครับ เอาต้านหันแล้วครับ หันก่อ วิธีเขียนค่าวแบบพญาพรหมนะครับ เอาละ วันนี้เฮามาเล่าค่าวพญาพรหมต่อนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวขอจิบน้ำหน่อยนะครับ หลังจากฮู้ข่าวว่าอันนางจมมันเปิ้นเก็บข้าวเก็บครัวหนีไปแล้วนะครับ อันย่าศรี ย่าบุญ ย่าบี้บอกมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ ปะปรึกษาอัน กับอันใจ๋ลังกานะครับ ข้าจ้วยคิด <laughs> หวังจักหื้อสม โอ้ จะหื้อมันสมกั๋นนะ อยู่ตวยกั๋นนะ มางืดหัวใจ๋จมแต๊เนอ ว่าอั้น <laughs> มางืดแต๊ละหัวใจ๋จม <laughs> อันนี้น้อยใจ๋ ขี้เหล้าขี้เก่าขี้หลัง เฮากึ๊ดหื้อยาว <laughs> ป้อยสาวหื้อสั้น <laughs> มาตัดบั้นฟันกำกึ๊ด มาปลด มาตัดกั๋นไป เนี่ยอะไรเนี่ย เงินยังถง เงินตี้มันเต็มถงตี้ได้มานะ ใค่กำสะวึด <laughs> จกขว้างโจ้ลงวัง โอ้ ขว้างลงแม่น้ำวังไว้แล้วก็ได้ดี <laughs> เต๋มว่าเอาไว้ บ่เป๋นกุณสัง จ๋ากล่าวดัง ต๋ามกำเกียดย่อ มันกำคนโกรธคนเกลียด เงินขาวๆ ใจ๊จ๋าวตองห่อ เต๋มนายงอ ปี้จึงบ่ง้อ <laughs> หันก่อ หันก่อ อันนี้เต๋มนายงอ ปี้จึงบ่ง้อ มีห้ากำนะครับ หันก่อ อันนี้ของนางมายาพรหมมีห้ากำนะครับ จ๋ำเป๋นก็ใส่ได้นะครับ วรรคละห้ากำ ใจ๋ลังกา จ่มซ้ำแดกต๊อ ใบตองกล้วย ปอเปือไปเถอะ จ่มมันดังอยู่นั้น อันตองกล้วยดังพับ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  <laughs> กำผู้เก๊าปูนดีเจื้อถือ หวังจริงแน่ลือ จึงไปทวงหนี้ <laughs> เนี่ยหวังแล้วมันนั่นน่ะ ถึงจะไปนะครับ แน่ใจ๋แล้ว โอ้ ว่าจะไปทวงหนี้ โอเคแล้ว กระตำต๋ามใจ๋ ท่านปอปูนอี้ บ่เป๋นยาใดเล็กน้อย <laughs> ใจ๋ลังกา หน้าหมองต่ำก้อย ฮิห้ำถ้อยผานี <laughs> ใจ๋ลังกาก็หน้าหดหน้าห้อยไปหมด โอ้ เนี่ยใดเนี่ย <laughs> ครับ วันนี้ก็หมดไปเอี้ยนะ ก็อันเล่าขี้เก่าขี้หลังก็จ่มไปตวยเนาะ ก็พญาพรหมอะ ก็อันเนี่ยแหละเมียฮักหนีไป <laughs> มันก็เป๋นอันนะครับ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ